สวัสดีจ้ามาบ้านน้องสาวอีกแล้วเด้อมื้อนี้พี่น้องเมนูพิเศษ
อืมเบิ่งเฮ็ดขาเอื้อย
กุ้งผัดนี่น้องสาวน้องสาวน้องตุ้ยเสี่ยวเจ้า <laughs> มาบ้านเสี่ยวเจ้าอีกแล้วมื้อนี้
อืม
นี่มีกุ้งนะคะ วันนี้มีกุ้งแล้วก็มีหอยหวาน มีหอยหวานแล้วก็ ปลาเซลมอน
โอปลา
แล้วก็
อืม
อันนี้ซาซิมิเนาะ
อืม
ส้มตำมึงแน่ความเผ็ดน้องละตีน้องกลมน้องใจน้องตุ้ย
ครบอายุ
ครบอายุ
ไส้ตันอีก
อืมน้องราตรีนี่นี่มาเด้อพักพักน้องราตรีใส่ตันใส่ตันน้องราตรีผู้อยากใส่ตันน้องกลมอยากให้อยู่ใกล้ได้หลายคักใส่ตันมึงแน่นี่ นี่ มามามานี่แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บน้ำกันแซ่บหลาย
Da habe ich gewaschen.
มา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 กินน้ำกันแซ่บแซ่บน้ำกัน น้องราตรีใส่ตันผู้ผู้น้องราตรีมักนี่เด้อใส่ตัน
เอาน้องละตีมากบ่พี่เมฆอันนี้
อืม น้องราตรีมัก
อืม
น้องกลมอ๋ออยู่อยู่ฝรั่งเศสมี
อืม
มีได้ไส้ตันเลย หอยหวานก็มีนะคะ เยอรมันมีหอยหวานนะคะ
อื ม
แล้วก็ปลาเซลมอนค่ะ
อบไก่ อบไก่กินแป้ง
นี่ซูชิ ก็
อบขา
แล้วก็มีอบไก่ด้วยนะคะ
อบขาไก
อบ่ขาไก่ด้วยนะคะ กับข้าวเยอะแยะเลยที่บ้านน้องสาวค่ะ วันนี้มาเล่นบ้านน้องสาว มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อมึงเนี่ยมึงเนี่ยกับข้าวกับข้าวมามามาน้องกลมน้องละตีมามามาน้องใจน้องตุ้ย
อืม
มาเด้อมากินน้ำพี่ไม้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อืมอ้อย